สวัสดีครับภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคนะครับ คลิปนี้มาพูดถึงบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ของเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบหก นะครับ ระหว่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอลากับหงส์แดงลิเวอร์พูลของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตนะครับ ในค่ำคืนที่ผ่านมาก็เป็นชัยชนะของทีมผู้มาเยือนอย่างหงส์แดงแหละครับที่บุกมาเก็บ สาม คะแนนถึงถิ่นเอติฮัดสเตเดียมไปได้ด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ได้ประตูจากโมซาลาห์ก่อนในนาทีที่ สิบสี่ นะครับ จากลูกสูตรนะครับ เตะมุมนะฮะกดสูตรติดตั้งแต่ลูกเตะมุมครั้งแรกเลยนะครับ โมซาลาห์ตะบันเข้าไปนะครับ เป็นสกอร์ที่ ยี่สิบห้า ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ยังคงนำเป็นจ่าฝูงต่อไป ทิ้งห่างอันดับ สอง ถึง หก ประตูนะครับ นั่นคือ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ แล้วก็อเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับ ที่เมื่อคืนนี้ก็ยิง สอง ลูกให้กับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ด้วยนะครับ ส่วนลูกที่ สอง ได้จากโดมินิก โซโบสไลนะครับ ช่วงท้ายเกมนาทีที่ สามสิบเจ็ด ครับ โดยการแอสซิสต์ของ King of Egypt อีก หนึ่ง ลูกนะครับ แอสซิสต์ให้กับโซโบสไลยิงประตูที่ สอง ให้กับลิเวอร์พูลนำห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนจบครึ่งเวลาแรกนะครับ โดยแอสซิสต์ลูกนี้ก็เป็นลูกที่ สิบหก ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ทิ้งห่างอันดับ สอง หก ลูกเลยทีเดียว สรุปตอนนี้คิงโมนำทั้งแอสซิสต์และก็นำทั้งดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับ มีหนำซ้ำในช่วงครึ่งหลังแมนซิตี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ส่งผลให้จบลงด้วยสกอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลบุกมากำชัยเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงเอทิฮัดสเตเดียม สองศูนย์ ลิเวอร์พูลนำห่างอาร์เซนอลอันดับ สอง ทีมที่พอจะมีลุ้นแย่งแชมป์กับหงส์แดงได้ในฤดูกาลนี้นะครับ ถึง สิบเอ็ด แต้มแล้วตอนนี้ แม้จะแข่งมากกว่าอาร์เซนอล หนึ่ง นัดก็ตามนะครับ หลังจากเกมวันเสาร์นั้นอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเอมิเรตส์สเตเดียมพลาดท่าแพ้ให้กับขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างน่าเหลือเชื่อ ศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับทำให้คะแนนทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ และเกมค่ำคืนที่ผ่านมาทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันยกเว้นแฟนลิเวอร์พูลนะครับบอกว่าฤดูกาลนี้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับลิเวอร์พูลรอจองเบอร์รถแห่ได้เลยนะฮะ เตรียมฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสมัยที่ ยี่สิบ ได้แน่นอนนะครับ หลังจากจบฤดูกาลเพราะว่าตอนนี้ทิ้งห่างคู่แข่งไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาพูดถึงสถิติของโมซาลาห์กันด้วยนะครับ หลังจากทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆในปีที่เขาหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ซึ่งแฟนบอลทุกคนนะครับ ทั้งแฟนลิเวอร์พูลและแฟนอื่นที่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลเห็นพ้องต้องกันว่าลิเวอร์พูลต้องจ่าย เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายนี่คือข้อยกเว้นนะครับไหนๆก็ยกเว้นมาแล้วในสัญญารอบที่แล้ว ที่ให้ค่าเหนื่อยโมซาลาห์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับคือ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าโมซาลาห์ต้องการมากกว่านั้นลิเวอร์พูลก็ต้องจ่ายแล้วชั่วโมงนี้นะครับคือปล่อยฟรีไปไม่ได้เด็ดขาด จะปล่อยเสียเงินหรือปล่อยฟรีก็ไม่ควรเด็ดขาดนะครับซาลาห์ต้องอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับอันนี้ในความคิดของผมเท่าไหร่ก็ต้องจ่าย สี่แสน ก็ต้องจ่าย สี่แสนห้าหมื่น ก็ต้องจ่ายนะครับและสัญญาที่น่าจะแฮปปี้ของโมซาลาห์ก็คือน่าจะเป็นสองบวกหนึ่งนะเซ็นสองปีบวกอีกหนึ่งปีตอนนี้ก็สามสิบสองนะครับถ้าเซ็นสองบวกหนึ่งก็จะเต็มที่ก็จะอยู่ที่สามสิบห้าปีพอดีนะครับนั่นจะเป็นการปิดฉากที่สวยงามให้กับตำนานอย่างคิงโมในถิ่นแอนฟิลด์นะครับแฟนๆเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับกรณีนี้มาพูดถึง สถิติของโมซาลาห์กันสักหน่อยในฤดูกาลนี้เรียกได้ว่าตอนนี้คือกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นปีกขวาก็ตามแต่นะครับและผมยังยกให้เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในโลกณชั่วโมงนี้นะครับเน้นและย้ำว่าณชั่วโมงนี้เอาใครก็ได้มาเปรียบเทียบกับโมซาลาห์ไม่มีใครเก่งเกินโมซาลาห์นะครับอันนี้ผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะแต่ผมการันตีให้เลยว่า King Mo King of Egypt คือนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกณชั่วโมงนี้ครับ ใครคิดเห็นเป็นอย่างอื่นคอมเมนต์ได้นะครับไม่ต้องด่ากันนะครับนี่คือความคิดเห็นของผมชั่วโมงนี้เท่านั้นนะ เพราะว่า เขาสอยตาข่ายได้อย่างเฉียบคมมากๆแล้วก็หาตัวจับได้ยากคือพลิ้วไหวดั่งสายน้ำจริงๆนะครับถ้าบอลไปถึงโมซาลาห์มีลุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือแม้การแอสซิสต์ให้เพื่อนนะครับ ยิง หนึ่งศูนย์ ให้กับลิเวอร์พูลนำแมนซิตี้ก่อนอย่างที่บอกไปว่านำเป็นดาวซัลโวที่ ยี่สิบห้า ประตูนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษและถ้าหากนับรวมทุกรายการสำหรับฤดูกาลนี้เขายิงให้กับหงแดงไปแล้ว สามสิบ ลูกนะครับ สามสิบ ประตูในฤดูกาลนี้ทุกรายการสำหรับโมซาลาห์ให้กับลิเวอร์พูลนะครับนอกจากนี้ซาลาห์ยังคลำเป้าให้กับเรดแมชชีนไปแล้ว สองร้อยสี่สิบเอ็ด ประตูขึ้นไปอยู่อันดับสามร่วมนะครับของดาวซัลโวสูงสุดสโมสรนะครับร่วมกับกอร์ดอนฮอดสันซึ่งเป็นรองแค่โรเจอร์ฮันต์กับเอียนรัชเท่านั้นนะครับณชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าซาลาห์นี่ฮอตจริงๆนะฮะ มีนำซ้ำลูกที่สองที่ ลิเวอร์พูลบุกไปนำแมนซิตี้นะครับโดยการแอสซิสต์ของคิงโมให้กับโดมินิกโซโบสไลกระทุ้งเม็ดที่สองนั้นนะครับดาวเตะแอฟริกันนะครับยังแอสซิสต์ในฤดูกาลนี้เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว สิบห้า ครั้งอย่างที่บอกไปแอสซิสต์ไปแล้ว สิบห้า ครั้งแล้วก็เป็นผู้นำของคนแอสซิสต์ด้วยนะครับเบ็ดเสร็จแล้วซาร่ามีส่วนร่วมกับประตูในเกมพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับเน้นและย้ำว่าในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นหลังจากผ่านไป ยี่สิบเจ็ด แมตช์ของลิเวอร์พูลซาร่ามีส่วนร่วมไป สี่สิบ ลูก สี่สิบ ลูกแบ่งเป็น ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สิบห้า แอสซิสต์โอ้โห ซึ่งถือว่าโหดสัตว์นะฮะ ขณะเดียวกันซาร่าก็ทั้งยิงทั้งจ่าย ทั้งยิงทั้งจ่ายก็คือทั้งยิงประตูแล้วก็ทั้งแอสซิสต์ให้เพื่อนในเกมเดียวกันนับเป็นหนึ่งแมตช์ทั้งหมดซาร่าทำไปแล้ว สิบเอ็ด แมตช์ในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งเทียบเท่ากับสถิติที่ดีที่สุดในยุโรปของลิโอเนลเมสซี่นะครับที่เคยทำได้เมื่อ สิบ ฤดูกาลที่แล้วกับบาร์เซโลนาในซีซั่น สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า นะครับ เน้นและย้ำว่า ส่วนร่วม สิบเอ็ด ครั้งใน หนึ่ง ฤดูกาลทั้งยิงทั้งจ่ายเนี่ยนะครับ ดีที่สุดในยุโรปนะครับ นั่นเท่ากับว่าฤดูกาลนี้ซาร่ามีโอกาสทำลายสถิติที่ดีที่สุด สิบ ฤดูกาลที่ผ่านมาของลิโอเนลเมสซี่ได้ในซีซั่นนี้นะครับ คือถ้าทั้งยิงทั้งจ่ายในหนึ่งแมตช์อีกก็จะแซง ลิโอเนลเมสซี่ทันทีนะครับ สำหรับคิงโมยังไม่หมดแค่นั้นครับ เนื่องจากโมซาร่านี่เป็นพ่อค้าแข้งของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคนแรกนะครับ ที่ทั้งยิงทั้งจ่ายได้ในเกมที่ต้องเจอกับแชมเปี้ยนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับซิตี้เป็นแชมป์เก่านะครับซาร่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยิงได้ทั้งสองนัดนะครับ ทั้งนัดเหย้าแล้วก็นัดเยือนนัดเหย้าในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาแล้วก็นัดเยือนในค่ำคืนที่ผ่านมา สามารถยิงใส่แมนซิตี้ได้นะครับ ก็คือแชมเปี้ยนแชมป์เก่านั่นแหละครับ ยิ่งไปกว่านั้นซาร่ายังทำแสบใส่ทีมของโจเซฟเป๊ปกวาดิโอลาได้ ในเกมลีกมากกว่านักเตะทุกรายนะครับ มากกว่านักเตะทุกรายเนื่องจากเขายิงใส่ทีมของกุนซือชาวสเปนิชที่คุมทัพได้ทุกสโมสรนะครับ มากสุดถึง เก้า ประตู และยังแอสซิสต์ได้มากสุดเช่นกันคือ หก ครั้งด้วยกันนะครับ สุดท้ายครับ ซาร่าเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีส่วนร่วมกับประตูเกิน สี่สิบ ลูกใน หนึ่ง ซีซั่น ก็คือทั้งยิงทั้งจ่ายใน หนึ่ง ซีซั่นเกิน สี่สิบ ลูกนะครับ ซึ่งฤดูกาลนี้ก็ สี่สิบ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฤดูกาลอีกหนึ่งฤดูกาลที่เกิดขึ้นก็คือ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ฤดูกาลนั้นมีส่วนร่วมไป สี่สิบสอง ลูก แบ่งเป็น สามสิบสอง ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ นั่นหมายความว่าหากซาร่า จะยิงหรือแอสซิสต์ก็ได้ ได้มากเกินกว่า สาม ลูกนะครับ จะยิงหรือแอสซิสต์ก็ได้ สาม ลูกขึ้นไป จะทุบสถิติของตัวเองทันทีในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ไปเป็น สี่สิบสาม ลูกในซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งนั่นก็ยังเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์อยู่ดีที่สามารถทำได้ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ นี่คือความยอดเยี่ยมของ King of Egypt และนี่คือ โมฮัมเหม็ดซาลาห์และชัยชนะของลิเวอร์พูลในบิ๊กแมตช์ค่ำคืนที่ผ่านมาจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เป็นของหงแดงลิเวอร์พูลครับเจอกันใหม่คลิปหน้าปชแนลภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคเช่นเดิมครับ